เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเครื่องประดับ rank ของซีซั่นใหม่ล่าสุด โดยในวันนี้จะเป็นคิวของตัว Mechanic นั่นเอง โดยเครื่องประดับนี้จะมีชื่อว่าแกนของเครื่องฮะจะเป็นหัวใจโลหะเหมือนสร้างมาจากทองเหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนปรสิตของ COA 3 อยู่ด้วยนั่นเองมีอัญมณีสีแดงติดอยู่นิดนึงและในวันนี้ฮะเราจะเล่นทางด้านของเครื่องประดับนี้กับทางด้านของ skin Mechanic skin เริ่มต้นนั่นเองถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือ Mechanic ฮะกับเครื่องประดับของเขาที่มีชื่อว่าแกนของเครื่องนั่นเองเดี๋ยวเราหามุมหลบๆหน่อยแล้วก็จะใช้ทางด้านของไอเทมให้เพื่อนได้ดูนะครับผมสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเอฟเฟกต์เนี่ยนั่นก็คือจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านของเจ้าจอยหรือหุ่นยนต์ของเราสังเกตดีๆฮะจะเห็นทางด้านของปรสิตเนี่ยทะลุออกมาจากด้านหลังส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของหัวใจโลหะที่เป็นรูปเครื่องประดับของเรานั่นเองฮะทางด้านของเทคนิคการเล่นของ Mechanic เนี่ยส่วนมากนะครับผมเขาจะทำการถอดรหัสพร้อมกัน2เครื่องก็คือเจ้าจอย1เครื่องแล้วก็ทางด้านของ Mechanic 1เครื่องโดยตัวผมเองฮะจะปล่อยเจ้าจอยอยู่บริเวณมุม map นะครับผมส่วนตัว Mechanic เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำการถอดรหัสบริเวณท้ายเรือนั่นเองส่วนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้เหมือนจะอยู่กับผู้ยังรู้ครับผม เราก็ทำการถอดรหัสไปเรื่อยๆฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าจอยเนี่ยทำการถอดรหัสมันจะมี skill check ออกมาด้วยเราต้องคอยมาเช็คอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมจะเช็คทุกๆ3วินาทีหรือถ้าเกิดใครอยากได้แบบชัวร์ๆเนี่ยก็นับ 1-2 แล้วก็มาเช็คทางด้านของเจ้าจอยทีขยับมันหน่อยนึงแล้วก็ทำการถอดรหัสนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะดูทางด้านของรูปร่างหน้าตาของเครื่องประดับกันแบบเต็มๆฮะด้านหน้าจะเป็นเหมือนหัวใจทะลุออกมาด้านหลังจะเป็นเหมือนปรสิตนะครับผมสีของทางด้านของหัวใจโลหะเนี่ยจะคล้ายๆกับสีทองเหลืองอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเหมือนสไตล์เหมือนว่ามันพังๆมีการช็อตกระแสไฟฟ้าช็อตอะไรอยู่ด้วยฮะคราวนี้เนี่ยเพื่อเราแยก2เครื่องแล้วฮะก็ทำการถอดรหัสได้เลยฮะถอดรหัสเครื่องปัจจุบันของเราด้วยและถอดรหัสเครื่องที่เจ้าจอยหรือหุ่นยนต์ของเราทำการอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมตอนนี้น่าจะไล่กับน้ำหอมอยู่นะครับผมทางด้านของ Hunter ของเราตอนนี้ถอดรหัสกันไปฮะหน้าที่หลักของ Mechanic ฮะส่วนมากจะต้องทำการถอดรหัสแต่ก็มีไม่น้อยเลยฮะที่จะโดนไล่คนแรกเพราะว่าเป็นตัวที่ถอดรหัสได้อย่างรวดเร็วนั่นเองถ้าเกิดเพื่อนไม่บาดเจ็บนะฮะตรงนี้เราทำการถอดรหัสกันไปฮะเครื่องของเราได้ประมาณสัก 30% ฮะส่วนเครื่องของเจ้าจ่อยเนี่ยได้ราวๆสัก 70% แล้วฮะตอนนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไป1เครื่องฮะและเครื่องของเราใกล้จะเสร็จอีก2เครื่องครับ แล้วก็วันนี้ฮะผมเล่นอยู่กับน้องรันนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับผมกับน้องรันทำการสลับ ID ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับผมยังไงแล้วให้ก็ฝากติดตามทางด้านของช่อง Lady Solan ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีการ live stream อยู่ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ก็เป็นทางด้านของคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราทำการถอดรหัสไปฮะเครื่องของเราได้ประมาณ 50% แล้วฮะส่วนเครื่องของเจ้าสอยได้อยู่ประมาณสัก 90% นะฮะตอนนี้ทำการถอดรหัสไปฮะอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากสำหรับทางด้านของคลิปวิดีโอนี้ฮะเรามาให้ดูทางด้านของเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับ Mechanic นั่นเองนะครับตรงนี้ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วฮะ 95% แล้วตรงนี้ก็ประมาณ 80 ถอดรหัสไปแล้วเครื่องเจ้าจอยเสร็จไปที่เรียบร้อยฮะเราทำการ control เจ้าจอยกันก่อนนะฮะ ก็วิ่งกันไปฮะทะลุกันไปตรงอู่ต่อเรือน่าจะมีทางด้านของเครื่องถอดรหัสฮะ เมื่อสักครู่เราวิ่งผ่านมามีทางด้านของท่อลับอยู่ด้วยนะฮะก็อยู่บริเวณมุม map นั่นเองนี่มีเครื่องถอดรหัสตรงนี้ครับผมแล้วเราก็ใช้ step เดิมฮะก็คือถอดรหัสทั้ง2เครื่องไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมเราแตะเครื่องนี้สัก3วิแล้วก็มาแตะเครื่องเจ้าจอยแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเทคนิคที่เขาเล่นทางด้านของ Mechanic เป็นประมาณไหนนั่นเองฮะแต่ต้องบอกไว้เลยฮะว่าผมก็ไม่ได้เล่น Mechanic เก่งนะครับอันนี้คือผมก็ดูทางด้านของ pro player มาแล้วก็ให้น้องๆที่เขาเล่นเก่งสอนมานั่นเองนะครับ ตรงนี้ถอดรหัสเครื่องของเราได้ประมาณสัก 80% แล้วนะครับผม แล้วเครื่องเจ้าจ่อยฮะถอดไปได้ประมาณสัก 20% ฮะ กดเครื่องกันไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้แล้วผู้อย่างรู้ล่วงไปแล้วฮะสำหรับ Mechanic ฮะถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บเนี่ยจะทำให้ตัวของ Mechanic เองเนี่ยถอดรหัสได้ช้าลงแต่ไม่มีผลกับเจ้าจ่อยนะครับผม โอเคตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายเดี๋ยวเราอัดเครื่องเจ้าจ่อยเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพอ99เดี๋ยวผมค่อย move ทางอ้าวแล้วมีทางด้านของ Hunter มาฮะกระโดดหลบกันก่อนนะครับผมตรงนี้อยู่ใกล้ๆแล้วเป็นแมรี่ฮะแมรี่จับนั่งก็คือผู้อย่างรู้ฮะจับผู้อย่างรู้นั่งไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะได้ดู movement นะฮะของเจ้าจ่อยที่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองฮะ กระแสไฟฟ้าที่มีการช็อตกันอยู่ฮะแล้วก็มีเหมือนปรสิตแล้วก็หัวใจทะลุออกมาจากตัวเขาด้วยฮะเดี๋ยวผมจะ move ทางด้านของตัว Mechanic นิดนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอีกาขึ้นเดี๋ยวอยู่ตรงนี้มันไม่มีที่จุกนั่นเองฮะ ทำการแตะเจ้าจอยกันไปฮะทุก 2-3 วินาทีนะฮะทำการสลับทางด้านของเจ้าจอยและตัวของเราเสมอๆนะฮะเดี๋ยวเราแอบตรงนี้น่าจะพอเล่นได้ฮะมันมีทางด้านของแผ่นไม้อยู่ แล้วบอกเพื่อนไว้ก่อนว่าเราถอดรหัสอยู่ตรงนี้นะฮะได้ 70% แล้วฮะและผู้ยังรู้ล่วงไปอีกหนึ่งครับผม น้องรันจะเล่นเป็นทางด้านของทหารรับจ้างหรือว่า Naib นั่นเองฮะตรงนี้บอกเพื่อนไว้เลยว่าเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราปิ่มๆไว้สัก99ฮะแล้วก็อุ้ยระเบิดครับผมแล้วเหมือนแมรี่จะมาใกล้ๆฮะอยู่ที่ 95% ฮะ แมรี่ไม่รู้ว่าตีร่างจริงหรือตีร่างหลอกฮะจะมาหรือเปล่าฮะรอให้เขาเข้ามาใกล้ๆแล้วเพื่อนร่วมทีมกำลังจะตายฮะมีใครช่วยหรือเปล่าแล้วมีการช่วยไปที่เรียบร้อยฮะเจ้าจอยทำการถอดรหัสกันต่อฮะได้ประมาณสัก 99% ฮะ ระหว่างนี้ฮะก็ดูทางด้านของ movement นะครับผมแล้วก็ทางด้านของรูปร่างหน้าตาเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับชิ้นนี้นั่นเองฮะก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับผมมีกระแสไฟฟ้าช็อตเรื่อยๆนะฮะดูช็อตทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม จริงๆแล้วผมควรจะเอาเจ้าจ่อยเนี่ยมาอยู่ที่ประตูนะครับผมแล้วก็เอา Mechanic เนี่ยมารอจุดเครื่องนะเพราะว่า Mechanic เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเจ็บก็เปิดประตูช้าอยู่เหมือนกันฮะ งั้นเดี๋ยวผมลองสลับก่อนละกันนะครับผมไปที่ตัว Mechanic อ้าวแล้วเพื่อนร่วมทีมร่วงพอดีฮะเดี๋ยวกดเครื่องก่อนกดเครื่องไปที่เรียบร้อยฮะผู้อย่างรู้ลุกขึ้นมาฮะแล้วมี Naib ฮะทำการกดเครื่องกันอยู่ฮะ เดี๋ยวเรารออยู่แถวๆนี้ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหมครับผม คืออีกาขึ้นฮะอยากจะแตะทางด้านของประตูฮะ แล้วเหมือนผู้อย่างรู้จะโดนไล่ตามกันต่อฮะอันนี้เป็นข้อความของน้องรันฮะเขาตั้งเอาไว้ฮะผมจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เดี๋ยวเราเข้าไปรอด้านในฮะเดี๋ยวบังคับไอ้จ่อยต่อฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้จ่อยไปเปิดประตูบริเวณบ้านเล็กให้กับเพื่อนร่วมทีมสำหรับทางด้านของนักปรุงน้ำหอมหรือว่าราชินีน้ำหอมเนี่ยออกไปแล้วนะครับ เหลือทางด้านของผู้อย่างรู้ทหารรับจ้างแล้วก็ตัวของเราฮะช่างเครื่องกลนั่นเองฮะ แล้วเหมือน Hunter จะมาต้องออกไปก่อนนะครับผม โอ้โหแล้วมาไล่ตรงนี้พอดีเลยฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูทางด้านของสถานการณ์ต่อไปฮะว่าทางด้านของน้องรันจะช่วยได้หรือเปล่าฮะ มาแล้วครับผมทางด้านของ Naib กำลังทำการรักษาทางด้านของตัวผู้อย่างรู้กันอยู่ฮะแล้วเหมือน Hunter จะไม่เห็นหรือเปล่าฮะเดินวนๆกันไปฮะแล้วตรงนี้ช่วยกันมาไปที่เรียบร้อยฮะ น่าจะรอดได้ฮะเพราะ Naib เนี่ยจะบล็อก damage ได้ด้วยฮะแล้วก็เสียไม่รู้ว่าดูดนกได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม วิ่งมาแล้วยังมีตาแดงกันอยู่ฮะตีทีเดียวร่วงฮะแล้วนี่ฮะ กดทางด้านของนกไปที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะออกแล้วนะครับผมแล้วนี่ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยฮะวันนี้ก็เป็นการรีวิวทางด้านของเครื่องประดับของตัว Mechanic นั่นเองนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้เนี่ยจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ